เจาะลึกทั่วไทย สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ
วันนี้วันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
วันศุกร์แล้วไม่ใช่วันจันทร์
สมอง error
ค่ะ
และมันเป็นเบรกเปิดรายการนะครับ ไม่ใช่กลับเข้าสู่รายการนะครับสมควรตายหมาแก่
อืม อ่ะ
ฟันเฟือนเมื่อวานไปโดนเขาไล่ตีมา
อ๋อเหรอคะ
หมาแก่ก็เลยเกิดอาการกระเพกกระเพกทางสมอง
ค่ะ
สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
FM 97.0 กับคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่านแล้วก็สวัสดีคุณนายด้วยวันนี้วันศุกร์ค่ะ
ครับ
วันศุกร์ที่ 26 กันยายนแล้ว
เข้าสู่สาระนะครับเปิดรายการเช้าวันนี้ด้วยเรื่องสุดดราม่า
ใช่
เที่ยงคืนของวันที่30กันยาช่อง3จะจอดำหรือไม่
ยังไม่จบ หากตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะต้องจอดำช่องสามบอกแบบนั้น
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้หลังจากที่เฒ่าแก่ช่อง3เฒ่าแก่มาลีนนท์คุณประวิตรมาลีนนท์
คุณประวิตรมาลีนนท์ออกโรงเอง
เปิดหน้าท้าชกกสท.คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์24 กันยา
อืม
เปิดหน้าท้าชกผ่านรายการของคุณสรยุทธ์นั่นแหละตอนเย็นๆเมื่อวันที่24นั่นแหละ
อืม ค่ะ
ล่าสุดก็คล้ายกับว่าท่าทีจะอ่อนลงเล็กน้อย
อืม
จริงหรือเปล่า
จริงหรือไม่
นะฮะก็คือเมื่อวานคล้ายกับจะอ่อนท่าทีลงมาเล็กน้อยนะครับเมื่อวานก็คือ25
อืม
กันยา
ค่ะ
เมื่อวานนั้นนะครับเฒ่าแก่มาลีนนท์ก็ยอมทำหนังสือฉบับหนึ่งไปถึงกสท.คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์นะฮะ
ค่ะ
มีอยู่2ข้อด้วยกัน
อืม
ข้อที่1ตั้งเป็นประเด็นขอคำตอบเป็นทางการจากกสท.ช่อง3อนาล็อกจะออกอากาศคู่ขนานในระบบดิจิทัลด้วยได้หรือไม่เพราะมันมีกฎหมายล็อกอะไรประมาณนั้น
จะขัดกฎหมายไหม มันจะผิดกฎหมายหรือไม่ขัดต่อข้อกฎหมายหรือไม่
ข้อที่2ก็ปลดล็อกเรื่องเที่ยงคืน30กันยาจะจอดำเอาไว้ก่อนได้หรือไม่อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนพันเอกนทีสุกลรัตน์ประธานกสท.นั้นจะมีอาการเด้งรับเล็กๆนะไม่เล็กเด้งรับอย่างใหญ่โตมโหฬารน่าระรื่นรับหนังสือฉบับนั้นจากตัวแทนของเฒ่าแก่ช่อง 3ด้วยสีหน้าแบบมีความวาดหวังว่าน่าจะถอดชนวนระเบิดไม่ต้องมีปัญหาจอดำนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าครั้นกลับไปหันกลับไปมองหน้าคุณสุพิญญากลางนรงค์อีกหนึ่งในคณะกรรมการกสท.คุณสุพิญญาให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับแต่ว่าสยองนะฮะคุณสุพิญญาบอกว่าหนังสือฉบับนี้ที่ยื่นมาเมื่อวานไม่รับพิจารณา
อืม อ่า อืม อ่า
คุณต้องไปเปลี่ยนบริษัทคนทำหนังสือมาใหม่จากบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นบริษัท
อืม
BEC
อืมมัลติมีเดียดิจิตอลนะคะ
Multimedia นะฮะไปกันที่คุณสุพิญญาฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุพิญญาคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวาน
จะจบได้ไหมคะ
ผมอ่านคำให้สัมภาษณ์ของคุณสุริยาประมาณ10เที่ยว
อืม
มีความรู้สึกว่าคุณสุพิญญานี่สวยประหารจริงๆนะฮะ ทุกๆประเด็นทุกๆวลีที่กลั่นออกมาสั้นๆเมื่อวานนี่โอ้โหสยองมันจะจบได้ไหมเนี่ยดูแข็งไปหรือเปล่า
อืม อืม
ก็ คือเรียนก็ไม่รู้ว่าคือตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือเรียนเป็นคนพยายามจะบอกตลอดว่าอยากผลักดันให้เกิดการออกคู่ขนาน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองพร้อมยินดีจะสนับสนุนให้เกิดการออกคู่ขนานอยู่แล้วแต่ว่าทางช่องสามเองก็ยืนยันมาตลอดว่าอ๋อไม่ได้ผิดกฎหมายก็อาจจะยื่นหนังสือมาก็ปาไปเมื่อวานนะคะ
อืม อืม
อืม
มันก็เพิ่งจะได้เริ่มพิจารณาเมื่อวานแล้วพอ
อืม ครับ
ค่ะ
ยื่นหนังสือมาเมื่อวานเนี่ยจริงๆเมื่อวานซืนเนี่ยดิฉันให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปแล้วว่าพอได้ยินทางคุณจักรชัยถามว่าไม่รู้จะยื่นบริษัทไหนดีมีหลายบริษัท
ครับ อืม
ดิฉันก็ ทวีตแล้วก็พูดไปแล้วว่าให้ใช้ BC Multimedia เพราะว่าเขาเป็นผู้ชนะการประมูลได้รับใบอนุญาตนะคะ
อ่าที่ประมูล
อืมครับ
สุดท้ายเมื่อวานก็ท่านประธานได้ประชุมด่วนนะคะเราไม่เห็นเอกสารก่อนเข้าห้องประชุมอะค่ะก็ไปเห็นในห้องประชุมเลย
ครับ ครับ
เอานั่งลงปุ๊บ <laughs> วางโครมไอ้ <laughs> หัวจดหมายบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์
อืม
แล้วก็เขียนทำนองว่ายินดีที่จะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ถึงกับยินดีบอกว่าถ้าจะเอาเนื้อหาไปออกแต่ในจดหมายในเขียนเสร็จสรรพหมดเองเลยว่าจะเอาไปออกแล้วก็กังวลว่าจะขัดกฎหมายเพราะฉะนั้นระหว่างที่กำลังแก้ปัญหากฎหมาย
ครับ ครับ
ขอให้แต่ยืดมติ8 กันยาไปก่อน
ครับ
อืม
คือหนึ่งก็คือหัวจดหมายเนี่ยก็แปลกแล้วก็คือหัวบริษัท
ทำมาในนามบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์
ข้อสองเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ BEC
Entertainment
ซีมัลติมีเดีย
Multimedia ผู้ถือใบอนุญาตทีวีดิจิตอล
ถูกค่ะซึ่งถ้ามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกสทช.เนี่ยก็แน่นอนมีปัญหากฎหมายทันทีเพราะ
พิจารณาไม่ได้
อืม
ครับ
ว่าบางกอกเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับใบอนุญาตดิจิตอลอยู่ๆมาบอกว่าจะเอาเนื้อหาไปออกในช่องดิจิตอลแล้วถ้าเราพิจารณาเราก็ผิดทันทีเพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่ดิจิตอลนึกออกไหมคะอันนี้เป็นตรงนี้
ครับครับครับ
ค่ะคุณ
ทีนี้
ทำไมทำ
เขาก็จะทราบว่ามันไปไม่ได้ทางกฎหมายเขาก็บอกว่าก็รู้อยู่ว่าสรุปนะคะคือไม่ได้เขียนอย่างนี้เจ๊คือมันจะอาจจะต้องมีปัญหาทางกฎหมายเพราะฉะนั้นขอให้ยกเลิกมติ8
อืม อืม
กันยาไปก่อนเพื่อให้มีเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเขามีเหตุเขา
อืม
ก็คือสรุปว่าถ้าคุณส่งจดหมายแบบนี้มันมีปัญหาแน่มันก็พิจารณาไม่ได้มันก็ต้องเลื่อน
ค่ะ เขา คุณสุญญาเขามีเหตุผลอะไรคะเพราะเราก็
อันนี้ ของคุณที่ส่งเราผิดฉบับค่ะ
ค่ะคุณสุญญาเขามีเหตุผลอะไรทำไมเขาไม่ยื่นมาในนามบริษัท BEC Multimedia หรือมันจะมีผลต่อธุรกรรมหรือนิติกรรมอะไรในอนาคตหรือเปล่าถ้าเกิดยื่นมาแล้วยอมรับว่าสองรายนี้มันเป็นเกี่ยวเนื่องกันหรือมีความเชื่อมโยงกัน
ไม่ทราบค่ะแต่ว่าสุดท้ายวันนี้เขาก็บอกเขาจะมายื่นใหม่นี่ค่ะ
อืม
จะมายื่น
ทีนี้
จะ
ใหม่
ก็เลยไม่ทราบว่ายังไงของเขากันแน่นะคะ
มายื่น
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าการออกคู่ขนานอันนี้มันจะเอาเนื้อหาผังรายการจากอนาล็อกไปออกในดิจิตอลคนที่ต้องมาขอก็คือคนที่ดิจิตอลเพราะเขาได้สิทธิ์ในการใช้คลื่นความถี่
ครับ
อืม
ที่ได้สิทธิ์จาก 4G ระดับชาติ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นบริษัทเดียวกันบุคคลเดียวกันอะไรก็ตามแต่ว่าคนที่ต้องมายื่นขอที่มีสิทธิ์ที่จะใช้คลื่นช่อง 33 High Def เนี่ยคือ BEC Multimedia ค่ะ
ครับครับครับดังนั้นเขาจึงบอกว่าวันนี้เขาจะมายื่นหนังสือใหม่ก็ต้องดูนะว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อบริษัทที่ทำหนังสือหรือไม่
ค่ะ
ค่ะซึ่งประเด็นก็คือที่คุณที่ถามนะคะว่าถ้าเขายื่นมาเมื่อวานเราก็พิจารณาไม่ได้ว่ามีข้อกฎหมายแน่เขาก็ใส่ทางออกไว้อีกว่าถ้างั้นให้ขยายเวลาแล้วเดี๋ยวหาทางออกกัน
อืม
อืม
อ๋อครับ
ทีนี้เรา ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะเรื่องอื่นเราค่อยพิจารณาว่าคุณส่งมาให้ถูกเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อครับ อ๋ออ๋อนึกออกละนึกออกละ
อ๋อให้ยืดเวลา
นึกออกละ
ไม่มี
ไปก่อน
นึกออกละ
การเลื่อนอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงอะค่ะ
อืม
นึกออกละเขาจงใจยื่นในนามบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งที่รู้ว่าไม่ได้
อ่า
ยื่นมาเพื่อให้เกิดประเด็นทางกฎหมายขณะเดียวกันข้อที่2 ในหนังสือของเขาก็บอกว่าขณะที่มีปัญหาทางกฎหมายเรื่องยื่นในนามบริษัทไหนได้หรือไม่ได้อย่างไรก็ให้ผ่อนคลายเรื่องจอดำเที่ยงคืน30
ยืด
กันยายนกันไปก่อนประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ให้ยืดไปก่อน
ก็คือใจความจริงๆของเขาคือ
อย่างนั้น
หัวข้อเรื่องกับวรรคสุดท้ายเนี่ยก็คือขอให้ยืดเวลาการบังคับใช้เรื่องมติ8 กันยาไปก่อนนะคะคือ
อ๋อฮะ
อืม
ใจความจริงๆค่ะ
ก็คือจะจอดำ30นั่นแหละให้ยืดไปก่อนใช่ไหมคะมติวันที่ 8
ค่ะ
คุณพันเอกนทีประธานกสทว่าอย่างไรครับ
ก็อย่างที่ท่านให้สัมภาษณ์นั่นแหละค่ะท่านก็บอกว่า อาจจะมีปัญหาข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีเวลาการแก้กฎหมายซึ่งต้องยืดเวลาซึ่งอันนี้ดิฉันก็เรียนตามตรงว่าเรียนไม่เห็นด้วยนะคะ ก็คือว่าหนึ่งการไปแก้ประกาศเนี่ย
ครับ
มันใช่ไหมนะคะ
อ๋อแก้ประกาศหลัก
ครับ
สองการยืดเวลาเนี่ยคนที่เป็นคนลงมติตัดสิน15วันไปคือเสียงข้างมาก3คน
เกณฑ์
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำหน้าที่เราสิ้นสุดไปแล้วนะคะคนที่จะโอเวอร์รูมติเราได้ตอนนี้ในความเห็นของดิฉันคือศาลนะคะ
ครับ อืม อือหือ
เว้นแต่ว่าถ้าจะเอาเข้าบอร์ดใหญ่หรือจะมีอำนาจพิเศษใดมา overrule ก็ให้มา
ครับ
overrule แต่ในฐานะที่ลงมติเรื่องนี้ไปแล้วยังคิดว่าโดนสิ้นสุดหน้าที่แล้วนะคะ
โอเค
อืม
โอเค
ส่วนการจะพยายามหาทางออกให้ช่องสามออกคู่ขนานนั้นยินดีถ้าเขายื่นมาถูกตามหลักของเขาแล้วเรามีเห็นว่ามันออกได้นั้นยินดีพิจารณาแต่ว่าเรื่องการแก้ประกาศอะไรในจังหวะนี้และเรื่องเวลาเนี่ยเรื่องไม่น่าจะเป็นคำตอบอะค่ะ
ครับ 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 โอเค
อืม
โอเคผมจำลองสถานการณ์แบบโลกสวยคิดบวกนิดนึงนะฮะสมมติว่าวันนี้เถ้าแก่มาลีนนท์เขายอมเปลี่ยนจดหมายยอมเปลี่ยนหัวจดหมายเป็นบริษัท BEC Multimedia ผู้ถือใบอนุญาตทีวีดิจิทัลยื่นเข้ามา
จบ
ขอที่จะเอาคอนเทนต์ของช่อง3อนาล็อกมา on air คู่ขนาน ถามกันตรงนี้ครับมติวันนี้ที่จะประชุมกันอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
อืม
จะให้เขาได้หรือไม่ครับบนเงื่อนไขอะไรครับ
จะจบไหมคะ
ฟันธงเลยฮะ
อืม
ได้ไหม
นี่แหละค่ะก็คือว่าคือต้องดูจดหมายเขาก่อนว่าเขาเขียนมายังไงถ้าเขาเขียนลักษณะว่าเขาได้หมายถึงว่าเขาได้รับการยินยอมหรือว่าได้ติดต่อประสานงานหรือได้อะไรคือเขาได้สิทธิ์หรือว่าเขาได้เนื้อหาผังรายการคือเราก็จะมาพิจารณาคือมันก็ต้องดูเรียนไม่ถึงได้บอกว่าได้หรือไม่ได้เป๊ะๆเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า
ได้หรือไม่
BEC Multimedia เขาตั้งเรื่องมาว่าอะไร
อ๋อครับ
มีเงื่อนไขอะไรหรือ
ครับ
ว่ากฎหมายบอกว่าเขา
เปล่า
อ๋อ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 เข้าใจ
ต้องประกอบกิจการด้วยตนเองถูกไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเขาจะเอาผังรายการเอาคอนเทนต์เนื้อหาอะไรมายังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จริงๆเป็นเรื่องของธุรกิจเขาได้ว่ากันโดยเฉพาะในเครือกันเองถูกไหมคะกสทช.ดูว่าคนรับผิดชอบรับผิดรับชอบ
ครับ
ในช่องนี้ก็คือ BC Multimedia
ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยบอกขอดูก่อนว่ามันเขียนอะไรยังไง
ครับ
แล้วถ้ามันมีช่องได้ที่จะใช้บอกว่าโอเคอธิบายความได้ว่าคือคนเดียวกันหรือคือไม่ได้เป็นการไม่ใช่ประกอบกิจการด้วยตัวเองก็อาจจะมีช่องไปนะคะ
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นแบบท่านนาทีว่าไม่มีช่องเลยจริงๆต้องแก้ประกาศแก้กฎหมาย
อืม
ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องแก้แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวมันก็ไม่ควรจะเกี่ยวกับการขยายเวลาหรือเปล่าคะเพราะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นภาระของเอกชนที่ตัดสินใจยื่นช้า
โอเค โอเค ครับ
แล้วเราก็เวลาเรา deadline เราก็ต้องไปแก้กติกาของเราเนี่ยมันก็จะขัดกันเอง
มันเยอะ
โอเค
ค่ะมันก็อยู่ที่ว่าสุดท้ายกรรมการห้าท่านจะใช้ดุลพินิจอย่างไรค่ะ
โอเค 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 โอเคเอาเป็นว่าในมุมมองของคุณสุพิญญาหนึ่งในคณะกรรมการกสทนะฮะประเด็นที่หนึ่งนะฮะก็ต้องดูเนื้อหาของจดหมายที่เขาทำมาใหม่
ค่ะ
ไฮไลท์ของเนื้อหาที่ในจดหมายที่เขาจะทำมาใหม่นั้นนะครับ
ค่ะ
หัวใจ keyword มันจะอยู่ที่ว่า เนื้อหาไอ้ content 3อนาล็อก ที่เขาจะเอามา on air นั้นเขาได้มาอย่างไรซื้อมาหรืออะไรอย่างไรตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อย่างที่สองสมมุติว่าถ้าพอจะผ่อนปรนกันได้ให้คู่ขนานได้แต่ต้องไปแก้ระเบียบแก้กฎหมายอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้เวลาวันเดียวไม่จบ ก็เห็นว่าระหว่างที่จะไปแก้อะไรเนี่ยไม่สมควรยืดเส้นตายจอดำจอดำก็คือดำอย่างนั้นใช่หรือไม่ในมุมมองส่วนตัว
ถูกค่ะเอางี้ค่ะเรียนฟันธงว่าเรื่องนี้ก็คือว่าเย็นนี้ออกคู่ขนานได้เลยกับจอดำในความเห็นของดิฉันนะคะ
โอ้โห
อ่า
อืม
ที่หนึ่งเรียนก็ไม่ได้อยากจะวิจารณ์กสทช.เอง
ออกคู่ขนาน
อืม
คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่ๆคิดมาแก้วันนี้สังคมจะถามว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาคุณไม่ได้เตรียมถ้าออกคู่ขนานจะทำยังไง
อืม
อืม
เพราะที่ผ่านมาเราก็ยืนมาตลอดว่าเรายินดีให้ออกคู่ขนานดิฉันเองก็เข้าใจได้มาตลอดว่าคือเขาคือบริษัทเดียวกันนะคะผู้ถือหุ้นโครงสร้างการยื่นอะไรมาทั้งหมดของ
อืม ครับ
BC Multimedia มีจุดเชื่อมโยงกับบางกอกและ BC World ชัดเจน
ครับ
คือเราก็เข้าใจอย่างนี้มาตลอดตอนเราให้ใบอนุญาตบริษัทบางกอกช่อง3อนาล็อกเนี่ยเราก็ทราบข้อเท็จจริงว่าบางกอก
อือหือ
ช่อง3อนาล็อกเนี่ยดำเนินการใน BC World แต่เราก็ให้ใบอนุญาตบริษัทบางกอกนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันถึงสัมพันธ์กันเนี่ยถึงพูดตลอดว่ามันต้องทางใดทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเรายึดนิติบุคคลเป๊ะ
อืม
อืม
เป๊ะเลยนะคะ
อืม
อืม
หมายถึงในกรณีช่อง3เนี่ย
มันไม่ได้
ใบอนุญาตอนาล็อกของช่อง3จะเกิดปัญหาทันทีหรือไม่
ครับ
นะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องยึดเอาอย่างหนึ่งถ้าช่อง3 เขายืนยันว่าเขากลุ่มคนเดียวกันอะไรเดียวกันเราใช้หลักเดิม
ครับ
เรื่องนี้มันก็จะไปได้แต่ถ้าเรื่องเป๊ะเรื่องนิติบุคคลเนี่ยซึ่งทุกคนจะมาให้ความสำคัญกันในเวลานี้เป๊ะโดยเฉพาะช่อง3อ้างเองเนี่ย เมื่อวานเน้นพูดแล้วว่าต้องไปรื้อใบอนุญาตช่อง3อนาล็อกมาประกอบด้วยว่าตอนนั้นสำนักงานเสนอบอร์ดเนี่ยให้ใบอนุญาตช่อง3อนาล็อกเนี่ยบนฐานอะไรทั้งที่ข้อเท็จ
อืม
อืม
จริงก็คือการ operate ทุกอย่างหมดเนี่ยในนาม BEC World ทั้งในตลาดหลักทรัพย์รับทราบทั้งข้อเท็จ
อืม อืม
อ๋อ
จริงอะไรทุกอย่างเนี่ย
อืมอืมอืม
เราคิดบนฐานอะไรถ้าอันนี้ไม่ได้อันนั้นก็ไม่น่าจะได้ถ้าอันนี้ได้อันนั้นก็ควรจะได้
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่มาอยู่ๆว่าอันนั้นได้แบบนี้อันนี้ไม่ได้แบบนี้แล้วต้องแก้กติกาอะไรเงี้ยคิดว่ากสทช.เราก็ต้องมีความคงเส้นคงวาถ้าเราคิดว่าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็คือดับแล้วจะไปแก้ก็ว่า